หมาปลุกทุกวัน
ไม่มันถึงเวลามันจะปลุกเจ้าของ
บ่
อืม
ปลุกตื่นตื่นอย่างนี้นี่บ่
อ่า
ออกมาเล่นด้วย
มันมันจะบอกว่าตอนนี้หิวแล้วหิวแล้ว หรือว่าเวลา
ตีห้าแล้วนะ
หมาปลุกทุกวันค่อยน่ะ
ปลุกทุกวันอย่ามันถึงเวลามันจะปลุกป๊อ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 ก
ก็ตื่น
โอ้ยเคาะจะว่า
อืม มันก็จะขูด
ไม่ใช่ว่าเขาเปิดให้มัน
แล้วก็จะตื่นมาตีห้าสี่ทีตลอด
แล้วละวันน่ะเขาขี้เกียจเฉยๆหรอก
บุย
เออ
ฟ้องมือเหรอ
เคาะประตูก๊อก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 แล้ว
ต่อไปอีกสามสี่นาทีคนละ
ก็จะตื่นตีห้าทุกเช้า
ต้องมาแต่งตัวข้างหน้ากล้องกันแหละลูกงัดไปโอ้
แต่งตัวเลย
ย
ไม่เป็นไรเลย
เออ
เปิดแฟตอีกค่ะเดี๋ยวไอ้มิวก็มาเล่นบาสเลิกเรียนมา
ตาย โอ้ยยังจะสูง ดูหน้าดูตา
กลายเป็นบินดังเลยมั้งเนี่ย
อันนี้บ่อันเฮาละเอ็ดต่ออีบ่เลยในเรือบาน
เออก็แล้วเธอเราไม่ผสมปูนอะไรเขาไป
สนามบาท
ค่อย
ซื้อปูน
ค่อยต้องไปหับเราไหมนี่หรือเรามาเองมือนี่
เออ
บ่ถ้าตัวโคบไปก็ไปหาแล้วว่ากันเลยตัว
เมื่อวานค่อย
คือลำอันมื่นไม่ได้วาวในเลย
แม่นบอก เออมันมันก็ไปส่งให้หน่อยกับโค้งมากก็ได้โค้งมาหับแล้ว
ถ้าถามโทษถามมึงล่ามึงเนาะ
ค่อยกดไปแล้วไม่ทันได้อ่าน
แล้วเดี๋ยวสิมาอยู่หรือว่าน่ะ
บ่เออกดไปเออเจ้าตะกดไปกดไปถามเบิ่ง
มันนี้สิมา ไปไปไป ช่วยแล้วบัน
ไปไป
ปะ
ไปไปไปเข้ามาเล่นกัน
เพราะว่าเมื่อวานค่อยแล้วไปหาเรา
เออ เพราะว่าโค้งโค้งมาอันนั่น
อืมเธอทักทักถามเล่ามื้อนี้สิว่าอีดอกเฮาไม่ได้ซื้อเผอรถเราสี
โอ้ยปากเป็นอีกแล้ว
กินเผอ
เจ้าไปไปคืบนี่
เป็นนี่ล่ะไม่ได้ไม่ได้กินมื้ออะ
คุณโซแล้วกินไปได้ดูบ้าแล้วบ่บ่มันเจ้าได้กินดูแล้วมันขั้นมันขั้นแล้วกินไปมันไม่ได้กรอบแล้วมันมากรอบเมื่อวาน
เป็นนี่ล่ะเออจำ
ไอ้ฉันอยู่นี่
พักทั้งเบิด
นะ ตัวหน่อยแห้งหน่อยไปเสียเกียรติ
นะเมื่อกี้เราผัดเมื่อกี้ป้าพูดเรื่องนั้นเราก็ไม่ได้ถ่ายเรามาถ่ายตอน
เอาซ้อนตั้งเอา
เดี๋ยวถ่ายลงเฟซก็น่าเว้ย
ได้ไหม
ออมเขียนหรือออมกลัว
มาเด้อมาเด้อ
อืม น่าจะได้เยอะนะลงเฟซเนี่ย
จะเป็นคน
ไม่ต้องเข้าหรอกถ้ามันเห็นอันนี้บอกนึกว่าละคนนะเพิ่งเลยมาหอดพอดี
ไม่เห็นยังนี่
สวัสดีสวัสดีครับ ทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะฮะ ได้เวลาตุ้มโฮมแล้วเช้า วันอังคาร
สวัสดีค่ะโกดคอยเราบอก
สดใสนะฮะ
อาหาร
โกดให้
กลับมาแล้วเราก็รอเธออยู่นะฮะ
มื้อเช้าทุกคนโอ้ แจวบักกอก
เจ้า
ผักชี ผักติ้ว บักแข้ง บักเขือ โอ้ ผัดผักบุ้งเก็บที่นา ไม้เหี่ยวใส่แล้วบ่เนี่ย
บอ
ฮะล่างอยู่บ่
ไม่ไม่ล่าง
ล่างแล้ว
แมน
โอ้
ปากงามงาม
ยอีหยังนี่อ้อมเขียดน้อย
ๆแม่
เจ้าอ้อมเขียดน้อยอยู่ไสล่ะเขียด
อุเขียนน้อย
คือเห็นแต่เขาเบื่อ
เขียนแต่เขาใหม่
เห็นแต่เขาไม่เขาครัวป๊อดออมเขียดหน่อยกันจะหาเนี่ยมหาสมุทรเอาบาน
แมน FC
มันน้อยเกิน
เจ้า
งมโลด
อ๋อ
มันน้อยเกินจนมองไม่เห็น
ไม่ มันน้อยไม่เท่าไหร่
ใส่อันนี้
ข้าวคั่วเต็มถ้วยเลย
อ๋อก็ประหยัดเนาะ
เพราะว่าเราประหยัดเราประหยัดกิน
ประหยัด
อิ่มข้าวคั่วกับพ่อแห้งแล้ว
โอ้
ใส่ผักเยอะ
นะ
ได้กลิ่นหอมข้าวคั่วด้วยนะ
เพราะว่าอิ่มข้าวคั่วกับพ่อแห้งแล้วเนี่ยต้องอิ่มตัวเขียดหน่อยนะ
ๆ แมน
นี่นะฮะผัดผักบุ้งไฟแดงจากชายทุ่งของเรานี่เอง
กินน้อยๆเขาจึงบอกอุ๊
หืม
เขาเย็นก็ดึง
ฝากด้วย
ดึงบ่ขึ้นแล้วบ่เนี่ย
พี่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 ตัวนึงพี่ตัวนึง
ความเขียดหน่อยไม่แย่สิ
ว่า มันข้าวเย็นอุ่นหลายมื้ออันนี้นะเคยคนมันอ่อน
เออมันจกงานเนี่ย
เออเคยคน
อืมอืมไอ้เนี่ยพี่กินตัวเนี้ยก่อนบ่วะ
เอาไว้ให้บางมื้อ
นี่เขามากินบ่
เอาไว้ให้บางมื้อ
อะไร ข้าวเวน
เอาไว้ให้ลูกซ่าก่อนมันกินหลาย
อ๋อ
มาจ้า
อืมเบื้องหลังการกินข้าวของ
กินข้าวเด้ อ
YouTube
กินข้าวมา
เมนูเช้าวันนี้อื้อหือผัดผักบุ้งแซ่บมากเลย
อ่า
ผักบุ้งขีดดิน
อ้าว ฝีมือใครเนี่ยผัดผักบุ้ง
ถึงโดนหมารดน้ำไม่เป็นไร อร่อย แซ่บเวอร์ โอ้แจ่วบกกอกกับเพื่อนนะ
ป้า มันเป็นแปลงงามเลยได้
มันแปลงงามเลยบ่
แมนจะไป
บอด
จะไปเลยท้ายทุ่ง
ท้ายทุ่ง
แมนนี่มะเขือนี่ก็มะเขือห้าวได้
มะเขือเฮ้า
แมนรอบนี่แหละอยู่ในนี่นะในครัวนี่แหละ
อ๋อ มีสามหน่วย
อ่าทำมากินซ้ำนี่ละ
ผักซี่ผักติ๋วผักติ๋วกับปลูกเอง
ผักพี่กระปุกบ้านเฮา
ปลูกบ้านเฮ้าเอง
รอบสระรอบสระ
อ๋อข่อยข่อยมานายเจ้าอ้อมเกียรตินี่แล้ว
มะเมนออมอุ
มันอู้กับบ่แม่นะอู้มันเขาขัวตั้งเบิดนี่หาเขียดกับบ่เห็นพี่น้องเลย
อ่า
เหมือนแกงหอยเลยนะ
อ๋อ
อะก็อุหออุกับอุอันนี้แหละเหมือนออม
เขียดหน่อย
เหมือนแกงหอยเลยนะ
ยาชิออมเขียด
ดูดู
งมหาในงมหาในถ้วยเขาขัวพี่น้องเอ้ย
หาเขียดมาเจอสิ
มากินปุ๊
กินกิน
เก็บอะไรแต่เขาขัวแล้วบัด
คุณพ่อทำอะไรให้นะคุณปุ๊
โอ้ยหนึ่งข้าวหนึ่งข้าวแล้วก็ต้มไข่
มาแล้วเหรอ สั่งไปก่อน
มาแล้วมามาแล้ว
เอาเนี้ยวเราไปวัดมือวันพระ
เอาไปก่อน มาค่อยเอาไหน
อ๋อวันนี้ไปวัดเขานึ่งข้าวเหนียวไปวัดแล้วเขาก็ห่อข้าวให้อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
สามีเธอบอก
ห่อเอง
ห่อเองอีก
สา สามีแห่งชาติ
อืม
สามีแห่งชาติและสามีปูน
เออ
ให้ก็ได้ร่มก็ได้ปีก็ได้ใส่ก็ได้
ให้ ให้กันอยู่เมื่อเช้านี้
หายแล้ว
ให้กันโซเล่กันซื้อพักมาสิไปวัดถุงน้อยถุงใหญ่ถุงใหญ่ถุงน้อยอยู่
อืม
เนาะ
เอาถุงเอาถุงน้อยไว้ เอาถุงใหญ่ไปวัดเขาจะเอาถุงใหญ่ไว้เอาถุงน้อยไป
หายกันย้อนอันเอาของไปวัดพระสิกินลงมานะ
ให้กัน
ผม
เอามาหน่อยดิ
ผมเกือบไป
เอามาหน่อยดิ
นั่นแหละจะกินผัดผักบุ้งพอดีเลย
อันกระทะทอดอีหยังตัวนี้ค่ะ
ผักบุ้งไฟแดง
ไม่ใช่ตัวนี้หรือทอดอะไร
เมื่อวาน
ทอดอ่ามิวทอดไข่เปล่า
บอก
เออ
ทอดปลา
ทอดไข่ดาว
เมนูเช้า กินข้าวกัน ฝั่งนี้ไม่ย้อนแสงใช่ไหม
ย้อนนิดหน่อย
ย้อนนิดหน่อย
อันนั้นบอกปุ๊ถ้าทอดปลาแห้งบอก
ทอดปลาส้ม
เออ
แต่ว่าเปิดแก๊สก็ได้
มันกินหลับเปิดแก้บ่ได้
ไม่ เหมือนเมียว่าไปที่บ้านไปแก๊สที่หน่อย
อืม
ไปแก๊สที่หน่อย
หิวบอก
ไอ้หมิวมันก็ว่า
อ่ะโคตรหาเอาเขียดนะ
อ่ะป้อม ป้อม
เออพี่ป้อมล่ะ
ใส่ละป้อม
ดูละ
นึ่งยังหรือนึ่งอ่ะลึก
ไหนลอง
ถ้าก็หาก็หาเจ้าหาใส่ป้อมไปยังเป็นป้อมยางมากอยู่เจ้าระยานทิพย์แท้
ไหนอะ
ระยาทิพย์
นี่ก็มีเอิญป้อมฉันดอกเขาคือมีเอิญมัน
กินแล้วเขาเรียกแล้ว
บอก
อืมผักบุ้งก็สดๆอืม
กรอบนะ
กรอบ
กรอบ
อืมเด็ดมาก็เออพัดเนาะ
เคี้ยวดังกรอบกรอบ
เราไปซื้อตลาดอ่ะเขาเก็บเย็นเราไปซื้อมันตอนไหนก็ไม่รู้ มันก็ข้ามคืนอ่ะ
อืมอันนี้สดสด
อื้อหือมะขามก็กรอบมะขามให้มะเขือ
มะเขือกระกอบมะเขือสดสดนั่นเก็บมาแต่ต้นเลย
อืม
ก็จะซื้อปลูกเอาพันธุ์เจ้าพระยานี่แหละลูกสวย
อืมพันนี่แหละ
อาจารย์พญา
อืม
โอ้ย
เออแม่ซี่เอามาเออตอนทับไปตอนนั้น
ไม่อ่ะ
ชื่อเพราะเนาะ
นะ ตอนมันบอกใหม่ๆนะเอามาแล้ว
เอาเสือไม่รู้เหรอผักอ่ะ
เจ้าพญานามือนะ
มันเต็มไว้นี่
อืมเจ้าพระยา
เขาจะเตรียมดินไว้เหรอ
เออปลูกเลยนี่โอ้ยกินได้เบิดเลย
พระเจ้าเอาแกะมาไว้วะใครเอาแกะมามือเจ้า
อ่าเออ อืม
ก็ค่อย
เอามาเอามา
เบาๆลากมา
มันเลยบุญเลยบุญรอดนอนมันก็เอามาหมด
อืมผัดผักบุ้งเป็นต้นให้ต้นน้อยๆเลยทุกคน
ดีนะค่อยเด็ดนะถ้าป้าถ้าบ้านเด็ด
เนี่ยแหละเขาบอกว่าคนมีเนื้อคู่ไป
ถ้าป้าถ้าบ้านเด่นนะ
เอาหมดแล้วไม่เสียดายเนาะ
เออเอามาทั้งเครือ
ย่าย่ากินแต่ยอดจริงๆ ไม่น่าถึงมีแฟนใต้หัวบันไดบ้าน
เมื่อก่อนพ่อแม่บอกว่าอย่าไปเอาผัวไกล
เจ้าคือบอกคนกินข้าวเบื่อเจ้าใส่น่ะ
เด้นี่ใส่กินนะ
เจ้าคนกินได้เกียดหน่อยแท้หืมคนหาได้เกียดหน่อยข้าวเบื่อใส่บักหลายคือบ่กิน อีนาย
ไปสุรินทร์กินไหมเนี่ย
กินไม่เป็น
กินไม่เป็น
กินเขียดกระโดดไวนะเสือ
เขาบอกว่าไอ้นั่นสูงนะไคลเซียมสูงนะ
หืม
แต่เราไม่เคยกิน
ทอดอะไรนะ
ผักติ้วผักติ้วปลูกปีที่แล้ว
ผักติ้วควรคอยปืนคอยอยู่ข้างซ้ายก็ไม่ง่ายเถื่อมันกระแตงแบบมันตายไปหรือเปล่า
อืม เอาเลยตัวเลยอันนั้นละต้นนั้นละ
ผักติ้ว บ่
อืมเดี๋ยวมันจะหยอดแม้นนี่นะจักติ้วอยู่สาเฮานี่ละนี่
อยู่นี่นะบ่ มันเจ้าเก็บดูมันมันได้ใหญ่หรือบ่
บอมันกำลังแตกยอด
มันแตกยอดว่าสันว่า
ปลูกปีที่แล้วปีนี้ได้กินแล้ว
ให้มันเป็นงานซะก่อนเป็นหยังมันพอบอกยอดมาเด็ดปั๊บเด็ดปั๊บบ่ได้เกิดตอนนั้นมันว่า
อืมดอกแคก็ดอกแคนี่รอดสะ
โอ้ยอดเส้นบักบุ้งอลังการมาก
ไปกินให้หมดเดี๋ยวไปให้บุญเหลืออยู่มันเหลือมันรอด
เออ เอาไปเฮือมือนั้นมาโอ้ยมันกินไหวจนว่า
ว่า
อืม
เออ
มันชอบ
มันชอบ
ทั้งเททั้งแตกบอก
อืมทั้งเดือนทั้งแปะ
คันปากกินกินบักเขือก่อน
อืมไม่หรือเปล่าเนี่ย
ไปกระโดด
มันทำอะไร
ทอดปลา
ทอดปลา เอาไข่ต้มก่อนเด้อ
ต้มไข่บ่
นั่นนั่นไม่แล้วน่ะ ควันกระโบงแล้ว
อืม
มันจะเท่ากันไง ทอดปลาไม่ ผักบุ้งยาเป็นวาอ่อมเขียดก็ข้าวเบื่อเต็มถ้วยไม่เป็นคำสีเบาเลย
เอาเบอร์
ทุกอย่างเกินพอดีหมด
เกินเกินพอดีหมด
มันใหม่เข่า มันใหม่เข่าในท้องฝา
ปลาส้มเหรอ
อืม
อืม
ถ้าผสมต้องตีไข่ขาวใส่นะ
อ๋อ
ไข่เบิดบ่ใช่หรอ
เทคนิค
อืมมันจะไม่ติด
ผักพี่เนี่ยทำไมไม่เอาไปกินสัก
ฮะ
ลืมแล้วหรือ
เขาอยู่ในถ้วยนั้นอยู่ในถ้วยผักบุ้งไฟแดงค่อยก็เลยหยิบออก
แล้วคนละ ผักตั้งโอนะบ่
อืม
มันเป็นหยัง
มันรวมอยู่ก้นถุง
มันบ่เข้ากันบ่
นายอยู่ไหน
เขาเอากินกับกับเพนเหลือผักตั้งโอนะ
ล้างแล้วบ่
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว
บ่เจอผักตั้งโอแล้วเขากินกับเพนเหลือ
คุณตกปลากินกับน้ำพริกนี่แหละ
บ่
น้ำพริกอันนี้นั่นไง
เบ้เนี่ยน้ำพริกก็ตำอยู่นี่สุกแล้วบ่ไปได้บ้าง
ฮะถูกแล้วเดี๋ยวจะหาถ้วยใส่
สุกแล้วบ่
โอ้
อะไร
ฟักทอง
ฟักทองนึ่งเต็มหม้อ
ฮะ
กินได้ทั้งวันวันเนี้ย
กินแบบนั้นล่ะไม่ต้องเอาเสื้อน้ำตรงน้ำตาลกินนึ่งมากินสดๆเลย
อืม นี่แหละกินแบบเปล่าๆมันหวานอยู่แล้ว
แม่ ผัดบุ้งก็แซ่บ
อืมผักตั้งโอก็กรอบมาก
เออ สดๆจากสวนเลยบ่
อืม
อ่าโอเค
เอา อันนี้หมัด
ให้ปูตังโอน
หมัดไว้ก็คือบ่เคยวะ
เวลา
ตรงที่คุณยูโร
อ๋อลืมมันโละอันนี้แล้วเนาะพูดเนาะก็
อืม
คือบ่เคยไว้
ลืมโละ ลืมโละดอกเขาเลยอันนั้นนะโละมาจำแจ่ว
อืม
ลวกบรอกโคลี
แม่นโละมาจำแจ่วกิน
ไปซื้อหมักแตง
เมื่อวานหมดเกลี้ยงเลย
โอ้ผัดผักบุ้งยอดมันงามไง
อืมงาม
ต้นเด็ดยาว
ย่าโรยอะไรบ้างเกลือน้ำตาล
กรอบด้วย
ฮะ
ที่นี่ไม่ค่อยใช่เลย
เอามาโลดเจ้าเลยเขาโล่งบ่
ฮะ
เจ้าจะทำข้าวโล่งบ่รวยรวยรวยบ่
โลนอะไรไม่เข้าใจ
เขาโลนใส่กันนั่นแหละ มาปั้ม
เลยกินแล้วกุญแจออฟฟิศล่ะ
อยู่หันละคนจะเอาไปนู่น
ๆผ้าเปิดแล้ว
อืม
มาเปิดแล้ว
อืมไอ้แอนสงงามไม่ให้ปิ้นบอก พอตื่นเช้ามาน้ำมนต์ทำไมแม่ชุดลูกเสือล่ะลูกวันนี้วันพุธวะแม่แม่ตื่นหรือยังวะ
ยังเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วง
พะโลพะโล
อืม
มาแล้วมาแล้วว้า
เพิ่งไปเยี่ยมพ่อมาแม่บอกวันพุธได้ไง
ว แลน
โอ้ยแม่ก็หลงวันหลง
เนี่ยในป้อมอันในป้อมมากินอันนี้ก้อน
แทนแทน
ดุลูก
นี่
แทนแทนโอ้
ไงว่าลูกแต่งตัวผิดไงแบบ
โห
มาเอาให้ไปกินเนี่ย
โอ้ฟักทอง
ฟักทอง
โอ้ยทำไมมันน่ากินขนาดนี้เอาไปกินกับย่า
เพียนกินนึ่ง
ปะ
อะไร
ฟักทองเออกิน
เอาลงมาทางบน
มันบังอืมใน
มาก่อนเลย
FC เห็นฟักทองเต็ม
มามามา
มากเลย
เต็ม
อือหือพี่เอ็ม
เป็นตาแซ่บ มาเลย
อืม
แฟนกินได้อันเนี้ย
ทำกับข้าวเลย
ได้ยกขึ้นไปมั้ง
ฟักทองนึ่ง
โชว์กล้องหน่อย
จ้าจ้า
สุดยอด
เออ
โอ
โอ้
อายะเอ้ยโชว์โชว์โอ้สวยมาก
น่ากิน
ข้าวเหนียวจิ้มเลย
เออ อืม
อืมข้าวเหนียวจิ้ม
แซ่บแซ่บเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวก่อน
มามากิน
มันมันหวานหวานๆพี่แอนข้าวเหนียวจิ้มเลยแล้วร้อนๆนี้แซ่บนะ
อืม คนกินเจอะกินเลย
แต่ก่อนค่อยสมัยเด็กอยู่บ้านเนี่ยอย่างนี้แหละข้าวเหนียวตุ้ยเลย
อืมผัดผักบุ้ง
แต่ผักบุ้งก็อร่อย
อร่อยมากกรอบมาก
เนอะ
อืม
อ่า หืมแกไม่ร้อนปากเหรอ
อืม เหนียว
ร้อนหนูก็ยังร้อนได้ถืออยู่เนี่ย
อืม
อาจารย์มาเซอร์
อืมพี่แอน
มันหรอปะ
เนี่ย
อืมอืม
มันมาก
อืม
ฟักทองอ่ะ
จริงของ
วันนั้นได้กิโลที่เราได้คิดตังค์ให้พ่อป่ะเลย
ของกาอร่อยมาก ของกาอร่อยมาก
ลูกลูกนี้กี่โล
อืม
ย่าลูกนี้กี่โล
ลูกนี้ลูกนี้เหลือห้าโล
ลูกนี้ห้าโล
อืม
เต็มหม้อใหญ่เลย
เนื้อแน่นเนื้อแน่นเนาะ
แล้วบอก
อืม
อืม แน่นมัน
ฉ่
แน่นแน่น
ใช่หนาด้วยนะเนื้อมันอ่ะ
เราต้อง
ำ FC บอกว่าตลาดบางกะปิโลละสามสิบน้องเสือ
อันกินตอนมันเขียวๆนะ
โอ
โอ้ทำว่าทองอย่างนี้ด้วย
เอาไปขายตลาดบางกะปิเลย
้ กินข้าวกับบักอึสุดยอด
อื้อหือ
แซ่บบัวย่าแกงเขียด
แซ่บ
แกงข้าวคั่ว
หืม
แกงข้าวคั่ว
แกงข้าวคั่ว
ไม่ใช่ว่าเราแกงอันเขียดนะ
แล้วเราให้ป้าโชว์ตรงนั้นเราโชว์ตรงนี้
เดี๋ยวโชว์ตรงนี้เบอร์ให้ป้าโชว์ตรง
ข้าว
ยังไม่
นั้น
คั่วสุรินทร์มันอร่อยนะย่าเนาะ
หมดเหรอ
เออเข้า
ลวกปากลวกปากลวกปาก
คั่วเมืองสุรินทร์ใครอยากกินริมรอริมลิ้นบ่ได้เลยวะอันมินน้อยร้องนะ
เราก็จะกินฟักทองนึ่งกับข้าวเหมือนกัน
ยำยำแล้วก็กินกับน้ำพริกอร่อยนะ
เหรอ
กินกับข้าวอ่ะจริง
อ๋อนี่ไงน้ำพริก
ไม่เชื่อลองดิ
น้ำพริกบอสนี่ไง
อืม
อืมอืม
มันร้อน
อร่อยมากเลย
พี่แอนกินอัพเข้าไปเลย พี่แอนไม่ร้อน
ให้ผู้เอามาให้ซ้อนนะ
ไม่เป็นไรปลาช้อนเอา
มันมากเลย
ไม่ซ้อมตักฟักทองมาซ้อมกิน
เอามาดูสิเอามาดูสิ
ฟักทอง อ่าแม่ครัวนานๆได้เข้าอ่ะ
ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง
ทอดปลาดำครึกครึก
ฮะ
ปลายังไม่ได้เห็น
โอ้
มาดูสิ
หน้าตาเลย
ยมันกินบักอื้อทอดปลาดำมาแล้ว
เอามาดู
มันแล้วเปิดคลิปกันแห่ง
ปลาส้มบ่
อืม
ปลาส้ม
คือบะชุบไข่
ปลาส้มไหม
ไม่มีไข่
ปลาส้มในดงถ่าน
ไม่มีไข่
โอ้แต่ละอาหารนี่วะ
ไม่มีอะไรพอดีเลยเนาะวันนี้นะ เกินหมดเลย
แกงแกงเขียดก็เขาคั่วเขาคั่วเต็มหม้อเลย
นี่ไง นี่ไงพอดี
หาเขียดพอเห็น
นี่ไงพอดี
ผักบุ้งกับย่าเป็นว่า
อืม
ก็ต้องเอาอะไรซ้อนนะ
ปลาส้มก็
เข้าไป
สีมืดๆจักหน่อย แต่ว่ารสชาตินี่ใช้ได้หมดนะใช่ไหมเราชิมดิผักบุ้งนี่อร่อยนะผักบุ้งก็อร่อย
ไหนชิมสิ ระวังก้างนะ
แกงเขียดก็อร่อยพูดถึงอ่ะแต่มันหาเขียดยาก
แนวไหน
เป็นไง
อืมอร่อย อร่อยปลาส้ม
อร่อยไหมว่าแล้ว
ปลาส้ม
รสชาติเพราะฉะนั้นทุกคนอย่า
มาจากยโสป่ะ
เขาจะบอกว่า อย่ามองแต่ภายนอกให้มองกันที่
มาจากร้านค้า
มาจากร้านค้า
ภายใน
ร้านค้า
อันนี้มาจากที่เลยบอกยโสธร
มาจากร้านค้า
นึกว่าของฝากจากยโส
บอก
แซ่บแซ่บแซ่บเห็นไหมเห็นหน้าตามันดำๆอย่าคิดว่ามันไม่อร่อย
บอ
มันอร่อย
อืม
ผักบุ้งเนี่ยมันยาวๆว่ามันกินยากอย่าคิดมันแซ่บหมด
กรอบด้วย
ต้องลองชิม เพราะว่าไอ้ปุ๊ความฝังที่มันงามขึ้นมาก่อน ฝังดำมันเอาไว้ข้างล่าง
มัน มันไม่เข้า
โอ้แซ่บแซ่บกรอบ
ไม่เข้า
กันหัวหอมตามติดตาม
แม่เชื่ออยู่อะลองแบงน่าจะออกแล้วบอก
แล้วอ่อนแล้วได้บ่นี้
ออกมาไหม
รีบมากินก้อนหมู
กินก่อนหมูเลยเหรอ
แม่น
น่าแบบส่วนสิบหกสิบห้าเศร้าล่ะ
เอาลง ลงเบิด
ส่งหมดเลย มาแล้ว
เอาลงค่อยๆด้วย